บล็อกเข้าไปอีก อือหือหน้าเก้าแล้วก็สิบสวยงามมีได้เท่าไหร่โถมมันเข้าไป อูซา อูซา หกต่อเจ็ดไม่ต้องจั่วนะครับเพื่อนเย็ดเคนะครับกินอีกแล้วบล็อกแปดมีเด้งไหมเนี่ยโอ้โหกูขอสองเด้งได้ไหมอ่ะ เย็ดเคไม่ใช่บล็อกเด้งนะครับผมโอ้โหเย็ดเคได้เด้งเดียว กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะเอาทุนสามร้อยบาทนะครับมาเพื่อรีวิวนะครับเทคนิคการเล่นบาคาร่าที่ดีที่สุดในยุคนี้ก็ดีเช่นเคยนะฮะเพื่อเพื่อให้เพื่อนๆนะครับอ่านำไปปรับปรุงนะครับแก้ไขประยุกต์ใช้กับเทคนิคเดิมที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่นะครับอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนโอเควันนี้เอาทุนสามร้อยบาทมาลากเลือดเพื่อนๆนะครับผมมาเส้นสังเวยนะฮะโอเคสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลอนชักไพ่ด้วยนะจ๊ะใครที่สนใจนะครับอยากรู้เทคนิคการมองกับไพ่ดีๆหรือเทคนิคการเงินดีๆนะครับกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์มาหมดนะครับจะเป็นกลุ่มนะครับ Open Chat นะครับเป็น Telegram นะใครที่สนใจกลุ่มนำเล่นนะครับไม่ต้องอยากปวดหัวกับเขาไพ่นะครับไม่ต้องดูเองนะเล่นตามเอ็นพารวยไปเลยผมก็แนะนำนะครับกดเข้ามาได้เลยกลุ่มนักเรียนเรามีให้นะจ๊ะโอเคเพื่อนๆเอาทุนสามร้อยไปถลุงกันดีกว่านะฮะเทคนิคเดิมๆนะครับก็คือการเลือกห้องที่ไม่มีเขาไพ่มังกรแต่ไม่ให้เลือกไม่ได้จริงๆเพื่อนๆนะครับอันนี้ห้องที่มีมังกรน้อยที่สุดเลยนะกูจะบอกไว้เลยนะพยายามหาแล้วนะเพื่อนมันไม่มีนะครับผมมาดูสถิติกันตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้แดงเคยไหลมาสามจุดนะครับถึงสองตาด้วยกันนะครับแล้วก็ตัดด้วยปิงปองหนึ่งตานะครับมีวี่แววนะเพื่อนๆที่แดงจะมาเป็นสามตัดนะครับแล้วเปลี่ยนไปเป็นน้ำเงินอีกตาหนึ่งนะฮะอันนี้เรามาลองใส่เซิร์ฟไปที่สามร้อยบาทเลยแล้วกันนะครับผมนะจัดไปอย่าให้เสียนะครับลุยเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะไป เป๊ะมาตรงนี้อือหือปอกเก้า เป๊ะมาตรงนี้อือหือปอกเก้าไปดิอือหือหน้าเก้าแล้วก็สิบสวยงามอะดรามแท้อ่ะเฮ้ย ไอสัตว์สามตัดแล้วมึงเนี่ยเคมึงเจอกูทำเส้นเข้าไปหนึ่งดอกนะจ๊ะ โอเคนะครับผมจัดไปอย่าให้เสียมาดูกันนะเพื่อนๆจากสถิติตรงนี้สามตัดแล้วก็หนึ่งจุดนะครับน้ำเงินจะมาหนึ่งจุดเพื่อมาตัดสามตัดเสมอนะครับเพื่อนๆดูนี่เก้าตาชิปตาล่าสุดนี่นะครับผมมีน้ำเงินมาหนึ่งจุดแล้วก็แดงสามจุดน้ำเงินหนึ่งจุดแดงสามจุดตานี้เปลี่ยนแน่นอนเพื่อนๆเทหน้าตักแมงไปมีได้เท่าไหร่โถมมันเข้าไปห้าร้อยแปดสิบห้าบาทเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมนะจัดไปอย่าให้เสียตรงนี้ใส่แมงเข้าไปหลายๆนะครับห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับผมโอเคเพื่อนจัดไปอย่าให้เสียนะครับผมมา ไปเพื่อนๆตรงนี้ เปิดมาเป๊ะหน้าสิบแล้วสิบแล้วก็สิบแล้วก็เจ็ดอือหือสูงอยู่นะโอ้โหแล้วมันก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดออกสามตัวเย็ดเคตรงนี้แล้วก็จั่วเป็นกงแล้วก็เรียบร้อยไปดิมึงตรงนี้อือหือสี่ต่อเจ็ดเย็ดเคนะครับเพื่อนๆสวยงามบัมเย็ดเปียดนะครับโอเคโอ้โหเขาไพ่นี้สวยงามอยู่นะแต่ว่า ถ้าไม่นับมังกรต้นห้องก็เป็นห้องที่น่าเล่นนะครับผมนะเพราะว่าถ้าตัดมังกรแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมีแค่แบบสองตัดแล้วก็ปิงปองนะฮะแล้วก็เป็นสามหนึ่ง สามหนึ่ง สามหนึ่งอย่างนี้นะโอเคเพื่อนๆจัดไปนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้นะน้ำเงินมาขัดตรงนี้แล้วแดงแล้วจะเปลี่ยนเป็นแดงแล้วก็ไหลนะเพื่อนๆโอเคตานี้ใส่แดงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเทหน้าตักโถแม่งเข้าไปมีร้านมึงลงร้านหนึ่งเลยนะตรงนี้นะไม่โดนเผาบ้านกูได้เลยนะครับความมั่นใจแบบเต็มสิบ จะไปเพื่อนๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทลุยนะจ๊ะ แล้วมึงก็ยังไม่หงายไพ่อีกหงายท้องเราไอ้สัตว์มาตรงนี้เพื่อนๆจัดไปให้เสียเปิดมาเป็นหน้าแปดแปดแล้วก็อะไรอือหือมันเจ็ดแต้มแล้วอย่าบอกนะมึงโอ้สวยไอ้เหี้ยใจลงตะตุ่มจั่วเป็นสองเป็นสามมานี่มึงยากเลยนะโอ้โหเย็ดแปดนะครับ แปดต่อเจ็ดเหยียบหัวไปหนึ่งทีนะครับผมเพื่อนจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาเพื่อนๆเหมือนเดิมตรงนี้นะครับมันจะเป็น สามหนึ่งสามหนึ่ง อีกหรือเปล่านะครับจะเป็นน้ำเงินหนึ่งจุดแดงสามแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำเงินหรือเปล่าตอนนี้ผมขอตามแดงไปก่อนนะครับที่ห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆไม้หนักเราเล่นมาเยอะแล้วนะครับหวานแม่งมาด้วยนะครับอย่างละยี่สิบบาทไป นะครับเพื่อนจัดไปให้เสียตรงนี้ขอแบบแดงชนะเลยขอแบบมีโบนัสโบนัสด้วยนะขอแบบไพ่คู่นะครับแบบกินเยอะๆมาเพื่อนๆจัดไปตรงนี้นะครับผมมาลุย มีอะไรอีกไหมขอแบบดีๆ เปิดมาตรงนี้เป็นหน้าเจ็ดกับหน้าหกปุ๊บมาตรงนี้มันแค่หกแต้มเท่านั้นจั่วเป็นกงก็ชนะแล้วเย็ดเค อูซา อูซา หกต่อเจ็ดไม่ต้องจั่วนะครับเพื่อนเย็ดเคนะครับกินอีกแล้วอ่ะเพื่อนถึงไม่ได้โบนัสไม่ได้หาอะไรช่างแม่มันนะครับช่างหัวมันเป็นไรนะครับอือหือกินแบบหนักๆก็พอนะครับเพื่อนๆตอนนี้อื้อหือเย็ดเคนะครับสวยว่ะเพื่อนๆตอนนี้สองพันหกเย็ดเค ทุนสามร้อย บวกมาสองพันสามเลยนะเพื่อนๆนะตรงนี้นะ โอเคนะครับผมแดงมีโอกาสมาเป็นสามตัดเยอะชิบหายเลยนะเพื่อนๆนะโอเคตอนนี้นะครับก็เชื่อเขาไพ่หลักไปก่อนแล้วกันเปลี่ยนค่อยว่ากันนะครับผมนะใส่ไปแม่งเจ็ดร้อยเลยแล้วกันนะเพื่อนๆตานี้นะครับผม จัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะโอเคถ้าได้ไหมนี้พอถ้าเสียว่ากันใหม่เพื่อนๆนะครับโอเคจัดไปนะโป๊ะมาตรงนี้อือหือสองกับสองสองโอ้ยไปจั่วสิบสองแต้มเท่านั้นเอ้ยกูก็จั่วสิบเย็ดเคเย็ดแม่งจั่วจั่วไพ่เหมือนกันไม่ได้โอ้โหขอสูงกว่าเอ็ดโอ้ มึงจั่วไพ่เหมือนกันเกินเย็ดเค กูถามจริงกูยิ้มแล้วนะตอนมึงจั่วสิบมึงเสือกจั่วสิบเหมือนกูเสือกจั่วสิบเหมือนมันอะประเด็นโอ้โหเย็ดเค เขาไม่เปลี่ยนแล้วเพื่อนๆนะฮะ อืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะควรจะเปลี่ยนไปทางไหนนะเพื่อนๆนะ ถ้ามันเป็นสามตัดแล้วเหรอ ถ้ามันเป็นสามตัดแล้วอยู่ดีมันเป็นสองตัดแล้วเป็นหนึ่งจุดเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเป็นสองตัดหนึ่งจุดต่อนะเพื่อนๆนะมันจะเป็นสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับจากสามหนึ่งสามหนึ่งมามันจะเป็นสองหนึ่งสองหนึ่งนะเพื่อนๆอาตานี้นะครับผมมั่นใจมากเลยมึงเป็นสองหนึ่งสองหนึ่งแน่นอนนะครับใส่ไว้ที่แดงเพื่อนๆหมดก็หมดหมดก็ช่างแม่งมันนะครับก็เสียแค่สามร้อยบาทแต่กูมั่นใจเหลือเกินว่ามันจะกลับมาเป็นสองหนึ่งสองหนึ่ง นะเพื่อนๆเขาไพ่แบบนี้กูเจอบ่อยนะครับด้วยความมั่นใจจั่วมาเป็นหน้าแปดมันจั่วหน้าหกมันก็เปิดจั่วเก้ามาต่อกูขอเป็นกงจะได้ไหมโอ้โหป๊อกแปดมีเด้งไหมเนี่ยโอ้โหกูขอสองเด้งได้ไหมอ่ะ เย็ดเคไม่ใช่ป๊อกเด้งนะครับผมโอ้โหเย็ดเคได้เด้งเดียวเด้งเดียวกูก็พอแล้วเพื่อนๆนะครับผมเย็ดแปดห้าต่อแปดตรงนี้สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทเพื่อนๆโอ้ว่ะสุดยอดอีหลีนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนๆมาตรงนี้เขาไพ่น่าจะเป็นสองหนึ่งสองหนึ่งได้แล้วนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับมันจะเป็น สามหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งสามหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งสองหนึ่งสองนะเพื่อนๆโอกาสแดงไหลต่อรอบนี้สูงมากๆนะครับผมจะขอใส่ไปที่แดงแม่งเลยกันที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมโอเคจัดไปอย่าให้เสียนะครับเพื่อนๆจัดไปนะจ๊ะลุยนะครับผมเปิดมาขอดีๆขอแบบดีๆเปิดมาแบบเป๊ะๆขอร้องละ เปิดมาหน้านี้เปิดเป็นเจ็ดทั้งคู่กูถามจริงมึงจะเปิดไพ่เหมือนกันทำไมโอ้โหปเก้าโอ้โหมึงเปิดไพ่เหมือนกันเกินสองตาแล้วอ่ะยึดเข้ดอกเดียวกันด้วยนะไอสัตว์มึงดูดิ เจ็ดโพแดงสองโพดำเจ็ดโพแดงสองโพดำมึงอ่ะเฮียพอแล้วดีกว่ากูไม่เล่นละแปลกแปลกเพื่อนๆนะครับวันนี้โอ้โหทุนสามร้อยบวกมา สามพันหนึ่งร้อย นะครับก็รวมๆตีไป สองพันแปดร้อย นะฮะโอ้โหเอาเรื่องเยอะจัดๆนะครับเพื่อนโอเควันนี้พอแล้วดีกว่านะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับใครที่ติดตามมาดูจนจบก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ใครที่สนใจกลุ่มน้ำเล่นนะครับกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับผมสนใจกลุ่มบอกเทคนิคการมองเขาไพ่เทคนิคการเงินดีๆช่องทางเดียวกันนะครับกดเข้ามาได้เลยเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆโอเคจื้อบุ
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।